สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีมิถุนทุกๆท่านนะครับ ก็ขอขอบพระคุณนะครับ ชาวลัคนาราศีมิถุนที่ติดตามช่อง Channel ครูยอพยากรณ์มาเป็นอย่างดีเรื่อยมานะครับ ท่านใดสนใจผูกดูดวงลัคนาส่วนตัวเนี่ย ก็ add ไลน์ ไอ ดี กันเข้ามาที่ เอ จุด วาย โอ อาร์ แปด กันได้นะครับ ย้ำนะครับ เอ จุด วาย โอ อาร์ แปด นะครับ พิมพ์อักษรกันให้ครบนะครับ อย่าได้ตกหล่นนะครับ หรือว่าสแกน คิว อาร์ Code กันได้ที่หน้าจอที่ผมทำเอาไว้ให้ท่านแล้วนะครับ ก็ในช่วง เดือนมีนาคมนะครับ ดาวใหญ่ๆอย่างดาวพระราหูนะครับ ก็โคจรนะครับ ตั้งแต่เข้ามาในช่วงวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาแล้วนะครับ ทีนี้เนี่ยมันพระราหูมาทับลัคชาวลัคนาราศีมิถุนเลยนะครับ นั่นหมายถึงว่าก็นับว่าเป็นโชคดีของชาวลัคนาราศีมิถุนแล้วครับ ที่จะเกิดความวุ่นวายเกิดขึ้นในช่วงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ แต่มันก็ไม่ได้วุ่นวายอะไรขนาดนั้นหรอกครับ เนื่องจากว่าดาวพระเสาร์ที่ยัง เล็งลักอยู่นะครับ ก็ทำให้ว่า ในเรื่องของความรักและคู่ครองอะไรต่างๆของชาวลัคนาราศีมิถุนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ที่เหมือนเป็นหนังชีวิตนะครับ มีคนใหม่มีคนเก่าอะไรเนี่ยตีกันวุ่นวายกันไปหมดเนี่ยนะครับ ก็จะเริ่มเบาบางลงนะครับ เนื่องจากว่าพระราหูเองเนี่ยนะครับ ได้โคจรเข้ามาทับลัคนานะครับ ทำให้พระเสาร์ที่เล็งและเข้ามากลายเป็นดาวคู่มิตรเกิดขึ้นนะครับ นั่นหมายถึงว่าก็จะมีการเจรจาตกลงกันไปได้ด้วยดีนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีหนึ่งเรื่องแล้วนะครับ ที่ชาวลัคนาราศีมิถุนเนี่ยจะต้องเตรียมดีใจนะครับ ในทางด้านของความรักนะครับ ในส่วน ประมาณวันที่ สาม มีนาคมต้นเดือนเลยเนี่ยดาวพระพฤหัสเองนะครับ ก็จะโคจรเข้ามาในสู่ภพปัตตนิของชาวลัคนาราศีมิถุนด้วยนะครับ นั่นหมายถึงว่า ในเรื่องมีเกณฑ์ที่จะพบคนดีๆเข้าใหม่เข้ามาอีก โอ้โห ของเก่ายังไม่ทันจะเคลียร์นะ ของใหม่มาอีกแล้ว แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็นับว่าเป็นเกณฑ์ที่ดีและนั่นยังหมายถึงว่ามีการ เขาเรียกว่าตกลงกันได้นะครับ ในเรื่องของคู่ครองความรักเนี่ยก็น่าจะมีการตกลงกันได้ด้วยดีนะครับ แต่จะมีได้ก็ต้องมีเสียนะครับ จะไม่ได้อะไรมาฟรีๆหรอกนะครับ สำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนในเรื่องความรัก และยังหมายถึงการลงทุนด้วยนะครับ สำหรับชาวลัคนาราศีมิถุน ทีนี้มาดูทางด้านโชคลาภนะครับ โชคลาภของชาวลัคนาราศีมิถุนก็อย่างที่บอกนะครับว่าในช่วงเดือนมีนาคมนี้นะครับ ดาวพระราหูย้ายมาทับลัคนะครับ ได้ตำแหน่งปกิณโชค นั่นหมายถึงว่าโชคลาภความสำเร็จที่ได้มาอย่างฟลุกๆนะครับ ทีนี้เนี่ยดาวพระอังคารเองมาจรอยู่ในลัคนา ราศีเมษนะครับ เป็นตำแหน่งของเกษตรบดี แล้วก็ได้ตำแหน่งเป็นภพลาภะให้กับชาว ลัคนาราศีมิถุนด้วยนะครับ ลาภะนี่คือความสำเร็จโชคลาภนะครับ ก็จะหมายถึงว่าในเดือนมีนาคมเนี่ยนะครับ ชาวลัคนาราศีมิถุนเนี่ยนะครับ ก็มีเกณฑ์ที่จะ มีโชคเลยนะครับ มีโชคนะครับ โชครางวัลนี่นะครับ เกิดขึ้นกับชาวลัคนาราศีมิถุนเองนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับว่าคนจะรวยพูดไม่พูดพูดไม่ต้องเยอะนะครับ คนมันจะรวยเนี่ยพูดไม่ต้องเยอะนะครับ ก็จะรวยแล้วนะครับ ชาวลัคนาราศีมิถุนทางด้านโชคลาภนะครับ ทีนี้จะได้มากได้น้อยก็ขึ้นอยู่กับ บุญเก่าที่ชาวลัคนาราศีมิถุนทำมานั่นเองนะครับ ถามว่ามีเกณฑ์ดีมากขนาดไหนก็ก็อย่างที่เห็นนะครับ ว่าดาวพระราหูก็ดาวพระอังคารได้เป็นคู่ธาตุแถมพระฤหัสยังเล็งลัคนาเข้าไปอีกนะครับ นั่นก็หมายถึงว่าชาวลัคนาราศีมิถุนมีเกณฑ์ที่ดีๆแล้วครับในช่วงนี้นะครับ ก็อย่าปล่อยโอกาสนี้ให้พลาดไปนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุน แต่ว่าเมื่อพระราหูนะครับ โยกมาเจอพระอังคารในภพราพะนั่นหมายถึงว่าช่วงตั้งแต่ต้นเดือนต้นเดือนนะครับ ไปยันประมาณวันที่ กลางเดือนแล้วกันใช้คำว่ากลางเดือนนะครับ เดี๋ยวมันจะระบุเจาะจงกันไปนะครับ ก็จะมีเกณฑ์เดินทางไปท่องเที่ยวไปต่างประเทศนอกจากจะมีโชคลาภแล้วเนี่ยยังมีเกณฑ์การเดินทางไปท่องเที่ยวอย่างต่างประเทศหรือต่างถิ่นต่างแดนที่ค่อนข้างไกลนะครับ ถามว่าไปแล้วดีไหมก็ตอบได้เลยครับว่าเป็นเรื่องที่ดีสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนอีก ช่วงหนึ่งนะครับ มาดูทางด้านการงานนะครับการงานนะครับของชาวลัคนาราศีมิถุนก็อาจจะมีเรื่องใหม่ๆนะครับเรื่องใหม่ๆที่เกิดขึ้นเข้ามาให้กับชาวลัคนาราศีมิถุนได้แก้ไขปัญหานะครับ แต่ถามว่าเป็นไปในภพภูมิที่ดีไหมก็ตอบว่าเป็นไปในเรื่องที่ดีนะครับเพราะเนื่องจากว่าดาวพระศุกร์เองนะครับที่โคจรในลัคนา ราศีมิถุนเนี่ยนะครับโยกใส่ตัวในเรื่องของการงานที่ใหม่ๆที่เข้ามานะครับหมายถึงว่าการงานที่ทำไปแล้วเนี่ยเมื่อแก้ไขปัญหาเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็จะได้ผลลัพธ์ที่ดีนะครับได้ผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ด้วยนะครับเพราะเนื่องจากว่าดาวพระศุกร์โยกใส่พระอาทิตย์เนี่ยได้ตำแหน่งของคู่สมพลนะครับนั่นหมายถึงว่าเมื่อท่านแก้ไขปัญหาการงานแล้วก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนตำแหน่งงานไปในทางที่ดีขึ้นด้วยก็ได้นะครับหรือว่าในได้ในเรื่องของตำแหน่งที่ใหญ่ขึ้นหรือว่ามีความรับผิดชอบมากขึ้นนั่นเองนะครับก็โดยภาพรวมแล้วนะครับในเดือนมีนาคมนี้ชาวลัคนาราศีมิถุนก็ไม่ค่อยน่าเป็นห่วงอะไรนะครับ พระราหูก็เลิกค้นทรัพย์ท่านแล้วนะครับโชคลาภก็มีอีกการงานก็มั่นคงอีกนะครับดังนั้นแล้วนะครับชาวลัคนาราศีมิถุนก็เตรียมตัวเตรียมใจนะครับที่จะรับสิ่งดีๆเข้ามาหลังจากที่สะบักสะบอมกันมาในช่วงหนึ่งแล้วนะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับถ้าลัคนาราศีมิถุนกดไลค์กดแชร์ให้ผมเนี่ยก็ขอให้มีโชคมีลาภยิ่งใหญ่เลยนะครับ ก็ขอบารมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พระรัตนตรัยครูบาอาจารย์ทั้งหลายนะครับปกปักรักษาชาวลัคนาราศีมิถุนให้ประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับให้มีความรักที่มั่นคงนะครับปัญหาวุ่นวายต่างๆก็ขอให้หมดไปนะครับการเงินต่างๆนะครับที่เคยสูญเสียไปโดยใช้เหตุนะครับก็ขอให้ได้กลับมาโดยใช้เหตุเช่นเดียวกันนะครับได้กลับมาเยอะๆจนฟื้นคืนชีวิตตั้งตัวตั้งมั่นได้ตลอดทั้งปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นี้เลยนะครับขอบพระคุณครับ